ดีค่ะ ให้ไพ่เล่าเรื่องในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ไพ่นะคะอยากจะบอกอะไรสำหรับเดือนมีนาคมนี้นะคะ แม่หมอจะขออนุญาตหยิบไพ่สามใบก่อนนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องในเดือนมีนาคมนี้นะคะสำหรับคนที่บังเอิญผ่านเข้ามาเจอนะคะ ได้ควีนถือเหรียญนะคะ ว้าว ได้ Temperance นะคะ แล้วก็ได้ห้าเหรียญ โอเคค่ะสำหรับสถานการณ์เรื่องการเงินนะคะ เด่นๆเลยในเดือนมีนาคมนะคะ คนที่กำลังแย่ในเรื่องสภาวะในเรื่องการเงินอยู่นะคะ ชะตาชีวิตคุณจะพลิกผันไปในทางที่ดีคุณจะได้เงินเข้ามานะคะ ชีวิตพลิกผันแบบคาดไม่ถึงนะคะ ประมาณนี้ แต่สำหรับคนที่มีเงินอยู่แล้วนะ มีเงินก้อนหรือมีเงินอยู่แล้ว ต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายหรือการใช้เงินหรือมีเกณฑ์เสียทรัพย์จ่ายตังค์แบบไม่ได้อะไรเลยนะคะ ใครชวนลงทุนทำอะไรดูให้ดีๆนะคะ ในเรื่องของสภาวะการเงิน เพราะไพ่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงถ้าขึ้นในดวงชะตาหรือขึ้นในช่วงเวลานี้ มันจะเกิดภาวะตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราเป็นอยู่นะคะ ใครที่แย่ในเรื่องเงินก็มีเกณฑ์ที่จะมีเงินเข้ามาปุ๊บปั๊บรับโชคได้เงินทองนะคะ แต่ถ้าคนที่มีเงินอยู่แล้วนะคะ ต้องระวังในเรื่องการเสียทรัพย์จ่ายตังค์นะคะ ถ้าไม่อยากจ่ายตังค์ไม่อยากเสียทรัพย์ อยากแก้เคล็ดเสริมดวงก็เจอขอทานเจออะไรก็ให้เขานะคะ ทำบุญทำทานไป เวลาใครมาชวนทำอะไรก็ไต่ตองให้ดีนะคะ เตือนตรงนี้นะคะ ขอดูการงานหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงสำหรับเดือนมีนาคมนะ การงาน การงาน ระวังความใจร้อนวู่วามในที่ทำงานเกี่ยวกับงานนะคะ ก็ใจเย็นๆนะคะ ใช้สติปัญญาไต่ตองให้มากระวังเรื่องคำพูดนะคะ ขอดู การเงินนะคะ ขอดูการเงินเป็นยังไง การเงินคุณอาจจะเครียดนะคะสำหรับคนที่มีสภาวะตึงเครียดในเรื่องการเงินนะคะ ขอดูความรักค่ะ ความรักเป็นยังไง ว้าว ได้สองถ้วยนะคะ ความรักดีค่ะ สมหวังสมปรารถนา มีโอกาสเจอรักแท้คู่แท้คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ยิ่งมีความสุขนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ได้ได้รับของขวัญ ได้คอมมิตเมนต์จากคนรักคู่ครอง คนที่มีคู่อยู่แล้วก็คือคนรักคู่ครองอาจจะพาไปเที่ยวนะคะ พาไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวตรงโน้นตรงนี้นะคะ หรือถ้า เพิ่งพูดคุยหรือคบหาอยู่มีเกณฑ์ที่จะเลื่อนสถานะเป็นแฟนนะวันนี้เป็นแฟนแล้วมีเกณฑ์มั่นหมายแต่งงานมีอนาคตร่วมกันแต่งงานแล้วมีเกณฑ์ที่อาจจะมีแผนการซื้อบ้านทำกิจการหรือทำอะไรให้มีความมั่นคงมากขึ้นในเรื่องของความรักนะคะ ขอดูสุขภาพร่างกายหน่อยค่ะ สุขภาพร่างกายได้เดอะสตาร์ดีค่ะ ขอดูอุบัติเหตุสิ่งที่ต้องระวังนะคะ ไม่มีอะไรนะคะขึ้นสามไม้เท้านะคะถ้าคุณกำลังรอคอยบางอย่างอยู่ก็ให้ใจเย็นๆรอด้วยความใจเย็นนะคะ อ่าขอดูลาภลอยหน่อยซิลาภลอยเดือนมีนา ลาภลอยขึ้นอะไรเอ่ยขึ้นห้าไม้เท้าไม่ค่อยจะมีลาภสักเท่าไหร่นะคะเดือนมีนาจะเสี่ยงอะไรก็ดูให้ดีๆนะคะดังนั้นแม่หมอจะดูต่อนะคะว่า สิ่งที่ตกค้างลืมถามลืมบอกหรือสิ่งที่ต้องระวังครูบาอาจารย์อยากแนะนำอะไรในเดือนมีนานะคะ เดือนมีนาคมนี้ในเรื่องสองไม้เท้านะคะสำหรับคนที่รองานอยู่มีเกณฑ์ได้เจอได้งานนะคะได้ดีลงานกับชาวต่างชาติหรือทำงานเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติจะดีนะคะหรือใครที่กำลังรอคอยใครบางคนที่จะเดินทางมาก็ไม่เกินสองวันสองสัปดาห์สองเดือนจะได้เจอนะคะหรือสิ่งที่งานที่คุณรอคอยอยู่จะสำเร็จในช่วงเวลานี้นะคะ ขอดูค่ะ อ่าได้ห้าถ้วยอะไรที่เคยพลาดหวังผิดหวังไปแล้วของเดือนที่ผ่านมานะคะอย่าไปคิดถึงมันนะคะให้โฟกัสสิ่งที่มีอยู่สิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนะคะถ้าเรามัวแต่เกิดคิดถึงเรื่องที่เสียหายเรื่องที่ผิดหวังมันจะทำให้โอกาสที่จะได้รับสิ่งใหม่ๆมาช้าลงนะคะขอดูต่อค่ะ ขอดูต่ออู้สี่คทานะคะเป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะคะการงานมีความมั่นคงคุณจะมีความมั่นคงนะไม่ว่าจะเรื่องราวของความรักการงานหรือความเป็นอยู่จะดีขึ้นถ้าแย่อยู่นะคะโอเคค่ะแค่ใจเย็นๆนะคะอย่าคิดถึงเรื่องที่ผ่านมาแล้วไพ่เฮอร์มิตนะคะเชื่อมั่นและศรัทธาในครูบาอาจารย์ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเชื่อมั่นว่า บุญที่เราทำนะจะส่งผลดีกับเรานะคะโอเคต่อโอ้โหสามถ้วยสามถ้วยนี้แม่หมอให้สรุปเลยนะคะเพราะว่าสามถ้วยคือการเฉลิมฉลองนะคะ ประสบชัยชนะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราตั้งหวังไว้สมหวังสมปรารถนาฉะนั้นเดือนมีนาคมนะคะแม่หมอบอกไว้เลยนะคะชีวิตจะเกิดการเปลี่ยนแปลงพลิกผันไปในทางที่ดีถ้าคุณแย่อยู่ที่ผ่านมาแค่คุณละทิ้งความทุกข์ที่ผ่านมาความผิดหวังเสียใจในเดือนกุมภาในเดือนมกราในเดือนที่ผ่านๆมาคุณทิ้งไปให้หมดนะคะคุณแค่มองสิ่งที่เป็นปัจจุบันแล้วซาบซึ้งกับมันนะคะความสำเร็จจะผ่านเข้ามาจะเข้ามาดีใครที่กำลังจะลงทุนทำอะไรก็ดูให้ดีๆนะคะระวังเรื่องเสียทรัพย์จ่ายตังค์แบบไม่ได้อะไรนะคะแก้เคล็ดเสริมดวงด้วยการเจอขอทานให้ขอทานให้ทานแบบจาคะนะคะใครที่กำลังรอในเรื่องงานดีลงานติดต่อกับชาวต่างชาติอยู่ภายในสองวันสองสัปดาห์นะคะไม่เกินสองเดือนนะคะคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ แม่หมอมองว่าภายในเดือนนี้ค่ะมันเกี่ยวข้องกับเลขสองนะคะหรือไม่ก็สามนะคะสำหรับ ใครที่มีบุญพื้นฐานบุญดีอยู่แล้วนะคะให้นึกถึงสิ่งที่เราทำนึกถึงครูบาอาจารย์นะคะความสำเร็จจะเกิดขึ้นให้กับคุณค่ะได้สามถ้วยได้รับรางวัลเฉลิมฉลองนะคะสำหรับคนที่มีคนรักคู่ครองมีเกณฑ์มั่นหมายแต่งงานมีเกณฑ์ตั้งครรภ์มีบุตรมีเกณฑ์ได้รับของรางวัลของขวัญจากคนรักคู่ครองฉะนั้นให้เชื่อมั่นในตัวเองค่ะมีความมั่นคงในเรื่องงานแน่นอนนะคะ ขอให้ทุกคน โชคดีและมีความสุขนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ มันมีห้าไม้เท้าห้าเหรียญเข้ามา มันเป็นระยะสั้นๆห้าไม้เท้าห้าเหรียญห้าถ้วยเข้ามาเนี่ย เป็นอะไรที่แบบว่าอาจจะเหนื่อยสักหน่อยนะคะ แต่ประสบความสำเร็จดีในเดือนมีนาคมนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ